มารอบนี้เป็นผู้ชายที่ คือพ่อเนี่ย
ครับ
บอกคุณตำรวจผมก็ไม่ไหวแล้วลูกเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่รักนะรัก
อืม
แต่ผมก็รักตัวเองเหมือนกันเพราะว่าลูกผมเนี่ยคลั่งถ้าคุณตำรวจไม่จับเขาผมในฐานะเป็นพ่ออาจจะตายด้วยเงื้อมือของลูกตัวเองครับ
เอา
นี่ ก็ต้องมาจับนะตำรวจฟังเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมคอยฟังนะ
ครับ
วีรกรรมเขาเยอะจริงๆ
เออ
ตำรวจฟังแล้วก็รีบมาจับเลยแหละคุณผู้ชมในอุดรธานีนะครับจับกุมตัวในเติ้ลหรือว่านายภูวฤทธิ์ศรีพวงครับบ้านเขาอยู่ในพื้นที่หมู่14ตำบลนิคมหนองตาล เมาอยู่เลยคลั่งอยู่เลยแล้วยิงปืนขึ้นฟ้าท้าทายตำรวจท้าทายชาวบ้านด้วย
ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ย ทำร้ายพ่อทำลายข้าวของพังบ้านอาละวาดหันปุ๊บไปสบตาเขาเขาคิดว่ามองหน้าหาเรื่องเขาจะเข้ามาต่อยนะครับตอนที่ตำรวจไปคุมตัวเนี่ยคุณผู้ชมคือเขาเนี่ยใช้ปืนก่อเหตุด้วย
ครับ
ใช้ปืนก่อเหตุนี่หาปืนนะไม่ใช่หาอะไรนะ
หาหลักฐานอยู่
ปืนอยู่ไหนปืนหาไม่เจอนะครับเพราะว่าถามเจ้าตัวเจ้าตัวยังหลอนๆอยู่เลยอ่ะพูดจาวกไปวนมาแต่สิ่งที่เขาให้ข้อมูลกับตำรวจเขาบอกแบบนี้ครับคุณตำรวจผมมาเสพกัญชาทุกวันเลยนะ
ครับ
เนี่ยอย่าว่าผมเมายาบ้าเลยนะเพราะว่ายาบ้าเนี่ยผมเสพ2 วันครั้งแต่ไอ้ที่ผมเสพทุกวันน่ะคือกัญชา
ฮะ โอ้เสพกัญชาทุกวันสลับกับยาบ้าวันเว้นวันโอ้หัวจะปวด
นี่แหละ มันเสริมกันไง
เออ
ขนาดใหม่และขนาดใหญ่ด้วยคุณผู้ช้มส่วนที่ต้องทำร้ายคนเนี่ยเอาจริงผมก็แบบ
โอ ครับ
มันเหมือนมีคนสั่งอ่ะ ที่หูเนี่ยจะได้ยินเสียงกระซิบกระซิบกระซิบบอกให้ผมทำอยู่ตลอดเวลาเลยฆ่ามันฆ่ามัน
โอ้โห
ถามว่าใครบอกอ่ะฆ่ามันพระเจ้าบอกบ้างวิญญาณบอกบ้างและถ้าผมไม่ทำนะผมอยู่ไม่ได้ผมจะรู้สึกร้อนรนไปหมดเลยเพราะฉะนั้นผมเชื่อพระเจ้าผมก็เลยต้องทำครับ
น่ากลัวจัง ครับ
กระซิบเลยครับเรา
เป็นเสียงผู้หญิงผู้ชายหรือเป็นเทพเจ้าทั้งใด
เสียงเป็นเสียงพระเจ้าพระเจ้าเอ็ม
พระเจ้าเอ็ม
ครับ
เอ็มทั้งใด
จาก จักรพรรดิเวียดนาม มันว่าอย่างสิล่ะ
เราก็ไปเฮ็ดตามบ่
ครับข้าผมบ่เฮ็ดมันจะฆ่าผม มีความรู้สึกแบบฮ้อนห้นถ้าบ่ทำตามคำสั่งนายนี่ก็คือ มันจะมาฆ่าผม ผมก็รู้สึกย่าน
โอ้พระเจ้าเอ็ม
เป็นจักรพรรดิเวียดนามอ้าว
ได้รับคำสั่งจากพระเจ้าเอ็มเป็นจักรพรรดิเวียดนามสั่งผม
ไปกันใหญ่ละ
โอ้ไปกันใหญ่ล่ะ
หรือคุณเชื่อ
ใครจะเชื่อคุณ
มีใครเชื่อไหมฮะ
ไม่มีใครเชื่อ
คุณผู้ชมทางบ้านถ้าเชื่อยกมือหน่อยไม่มีใครเชื่อหรอกคุณผู้ชม คือก็พูดกันไปเรื่อยเปื่อยนี่คืออาการของคนที่ไม่มีสติแล้วนะ
แล้วเขาต้องใส่แว่นเลแบนตลอดเวลาเหรอคุณผู้ชม
เขาอยากเท่ไง
หรอ
ลุคคูลนะคูลล่ะ
อ๋อครูเหรอจริงทำเสพยาไม่เท่นะพี่เสพยาไม่เท่
ดูคูล ดูเท่ๆเก๋ๆก็ว่าไปคุณผู้ชมครับทีนี้
เออ
เราเจอคุณพ่อ คุณพ่อบอกว่า เฮ้อคุณพ่อดูสีหน้าสีตาก็ไม่ใช่ว่าจะแบบคือเอาจริงก็ไม่ได้อยากให้จับนะแต่ว่าไม่จับไม่ได้
ไม่แต่พ่อก็รักอะแต่ต้องจำใจต้องทำอะ
จริงไม่ทำไม่ได้ครับคุณพ่อบอกงี้ลูกชายพ่อเนี่ยเขาติดคุกมาแล้ว3รอบนี่เพิ่งจะพ้นโทษออกมาได้2เดือนเองนะพอพ้นโทษออกมา2เดือนปุ๊บเอาอีกแล้วมันก่อเหตุอีกแล้วเนี่ยลูกตัวดีครั้งนี้ต้องมาแจ้งความให้จับลูกชายแล้วนะครับเพราะว่าเสพทั้งยาบ้าผสมกัญชาจนมันเกินพอดีแล้วพ่อเองเนี่ยอยู่ไม่ได้ที่ผ่านมาถูกลูกชายทำร้าย และพอมันหนักเข้าคุณผู้ชมทีนี้มันจะฆ่าเอาไงพ่อเนี่ยกลัวตายถึงขนาดที่ว่าหนีไปนอนบ้านญาติแล้วนะครับ
ครับ
หนีไป1คืน กลับมารุ่งเช้ามันคงหายบ้านแล้วแหละพ่อคิดแบบนี้ปรากฏไม่หายนะครับ
อืม
ยังคลั่งไม่หายเห็นหน้าพ่อปุ๊บพุ่งเข้ามาแย่งมือถือพ่อ
ครับ
แล้วผลักพ่อล้มลงพ่อก็เจ็บสิแล้วไปปล่อยลมยางล้อรถยนต์น่ะไม่ให้ไปไหนทีวีชั้น2มันก็ขนลงมาตอนแรกพ่อคิดดูข่าวมันลงเอามาพังข้างล่างแล้วก็มีที่บ้านมีคราดเนี่ยไหมล้อแบนเลย ปล่อยยางคืออะไรที่แบบทำลายล้างได้ทำลายก่อนเลย
โอ้โฮ สงสารจังเลยอะ
คราดที่มีอยู่ก็เอาไปทำลายเอาไปพังรั้วของเพื่อนบ้านคุณผู้ชมเนี่ยดูสิแล้วพอชาวบ้านที่เขาเดินเขาเห็นเหตุการณ์ใช่ไหมคนข้างบ้านน่ะ
ครับ ครับ
เขาจะเข้ามาช่วยไอ้ลูกชายมีปืน
อ้าว
ใครจะกล้าเข้ามา
นี่ดูวีรกรรมอันนี้คือพระเจ้าเอ็มจากเวียดนามเขาสั่งอีกหรือเปล่าคุณผู้ชมฟาดเข้าไปฟาดเข้าไป
เนี่ยแหละนี่ไง จั่วลมฟึบ
เออ
นี่โดนอะไรอ๋อนี่โคมไฟไอ้โคมจีนอ่ะ
โคมไฟเออใช่ๆ
เนี่ย เห็นอะไรไม่ได้เลย
อ๋อนี่พระเจ้าเอ็มสั่ง
โอ้โห จักรพรรดิสั่งบอกว่าโคมนี้ไม่สวย
เออ
เอาลงเดี๋ยวนี้ เอาลงเลยคุณผู้ชมครับ
โอ๊ยเป็นเราเราอยู่ข้างบ้านเรากลัวนะ
ไปแล้วนี่
เออ
อีกหนึ่งวีรกรรม
นี่ฮะ
เนี่ย
ไป
ทุบกระจกแก้ผ้า
อ้าวแก้ผ้าเอานี่พระเจ้าเอ็มก็สั่งให้แก้ผ้าแบบนี้อ๋อ
อันนี้เหมือนชินจังเลยอ่ะ
เขาดู
นึกออกไหมชินจังตอนที่แบบ
นี่พระเจ้าชินจังสั่งแน่เลย
เนี่ยตอนที่โยกย้ายสายสะโพกอ่ะไปแล้วเหรอ
เฮ้ย นี่เจ้าของบ้านเขาถ่ายคลิปเขาคงกลัว
พระเจ้าให้ทำแค่นี้เองเหรอ
โอ้เนี่ยคุณผู้ชม้
โอ้พระเจานี่ไงคนที่อยู่ในบ้านบอกโอ้พระเจ้า my god
เออ
ทำได้ยังไงคุณผู้ชมแล้วเพื่อนบ้านน่ะอย่างที่พี่หนุ่มถามเขาไม่กลัวเหรอเขาไปเช่าโรงแรมนอนแล้วจ้า
เขาไม่กล้าอยู่อ่ะจริง
อยู่ไม่ได้หรอกครับคุณผู้ชมไม่ปลอดภัย
ๆอืม
สุดท้ายคือพ่อก็เลยต้องให้มาจับลูกชายไปด้วยประการฉะนี้ครับ
อืม
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้